ประเด็นที่ทาง SKY เนี่ยเขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์
อือหือ
เรื่องของการเพิ่มทุน
อืม
ทั้งแบบ อาร์ โอ
ฮะ
และแบบ พี พี
ใช่
นะครับให้กับผู้ถือหุ้นเดิมรวมถึงมีสามบิ๊ก
อือหือ
จากสามหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
เออเออ
ที่ถืออยู่
ที่ถืออยู่
ทั้ง แพน บี คอมเซเว่น แล้วก็ ที คิว อาร์
อ่าฮะนะครับ
นะครับเป็นผู้บริหาร
เป็นผู้บริหารด้วย
และเป็นคนที่ถือหุ้นอยู่ด้วย
อ่าใช่
ก็มา ซื้อหุ้นเพิ่มทุน
อืม
ของ SKY ด้วย
อ่าใช่ไปดูสักนิดหนึ่งฮะย้อนภาพเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วกันเนาะให้เห็นภาพอย่างนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปในแง่ของประเด็นต่อไปก็คือว่าเอาง่ายๆคือเขามีการเพิ่มทุนอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงมีสอง
ครับ
สองล็อต
อืม
ไอ้ล็อตแรกอะ อาร์ โอ อันนี้ไม่มีอะไร
อ่า
ยี่สิบต่อหนึ่ง
ครับ
ราคาสิบสามบาทนะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยณวันที่เขาแจ้งเนี่ยราคาสกายเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบ
ครับ อ่า
ยี่สิบเอ็ดบาท
อ่าแต่ราคาเพิ่มทุนสิบสามบาทอันนี้สำหรับ อาร์ โอ นะ
อ่า
สิบสามเอ่อสิบสามบาทนะครับอันนี้ผมว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมของของของตัวของอ่า SKY เนี่ย
ครับ
น่าจะยิ้มนะ
อืม
น่าจะอยากเพิ่มทุนเพราะว่าราคากระดานเออ
แฮปปี้
happy นะราคากระดานต้องยี่สิบกว่า
คืออย่างน้อยๆเนี่ยเพิ่มทุนมาหุ้นที่ฉันได้มาเพิ่มเนี่ย
อ่าฮะ
ก็มีส่วนต่างกำไรอยู่ละ
อ่าก็พอได้
อืม
gap ละพอได้ gap นะฮะอันนี้ในส่วนของ
อ่า
อาร์ โอ อีกส่วนนึงก็คือ พี พี ด้านขวามือเนี่ยนะฮะไอ้ส่วนของ พี พี เนี่ยน่าสนใจเพราะอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงเนี่ยมีทั้งปรินทร์โรจนโกสินทร์อย่างเงี้ย
อืม จากแพลน B
จากแพนบีมีเดียนะฮะหลายคนรู้จักกันดีนะครับสองก็คือสุระคณิตทวีกุล
ครับ คนนี้จากคอมเซเว่น
จากคอมเซเว่นนะครับอันนี้ก็ได้ไปอย่างอย่างกรณีของคุณปรินทร์เนี่ยประมาณสักสามสิบห้าล้านหุ้น
อ่า
อ่าอันนี้เพิ่มทุนเข้ามาห้าร้อยแปดสิบกว่าล้านบาทนะครับแล้วก็คุณสุระในยี่สิบล้านหุ้นและอีกคนหนึ่งคุณธนุธรรมเกียรติไพบูลย์
ครับ ท่านนี้เป็นกรรมการของ ที คิว อาร์ อยู่
อ่านี่ก็ได้ไปห้าล้านหุ้นคือผมว่าชื่อเนี่ยทั้งสองสามท่านเนี่ยผมว่าไฮไลท์อยู่สองท่านแรกนี่แหละ
อืม
ปรินทร์กับสุระ
ครับ
เออนะครับโดยเฉพาะสุระเนี่ยครับแม้ว่าจัดสรรครั้งนี้อาจจะได้น้อยกว่าคุณปรินทร์นะแต่ชื่อในเชิงของวงการหุ้นเนี่ยมันขายได้ไง <laughs> มันขายได้มันขายได้ถูกไหมฮะ
อ่าถูกต้อง ถูกต้องและผมกำลังจินตนาการต่อนะ
อ่า ครับครับ
คุณสุประชัยผมผมไม่ไม่ไม่รู้จริงๆว่าทาง
อ่าอ่า
SKY เขาจะมีแผนที่ผมคิดหรือเปล่า
อ่า
ถ้าดูในในชื่อชั้น
ครับ
และตำแหน่งที่ทั้งสองท่านนั่งอยู่ทั้งในส่วนของแผน
อืม อืม
B
ครับ
และคอมเซเว่นเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับงานที่ SKY จะได้ในอนาคต
อ๋ออ่าอ่าอ่ามองเป็น synergy ก็ได้ถูกป่ะฮะ
ก็ได้ หรือเปล่า อ่ะถูกต้อง
เออเออเฮ้ย
เพราะอย่างที่บอกว่าแผน B เองเขาก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญ
ครับ อืมอืมอืม
ในเรื่องของสื่อ
อืม
โฆษณาต่าง
อ่า อ่าอ่า
ๆมันจะมีโอกาสไปต่อยอดไหมในอนาคตเพราะอย่าลืมว่าไอ้รถของรถเข็นเนี่ย
เออครับ อืม
ถ้าเวลาคุณสุภชัยแฟนๆรายการไปเนี่ยมันมีโฆษณานะ
อ๋อ
ไอ้รถเข็นกระเป๋าอะ
อ๋อนึกนึกออกแล้วนึกออกแล้วเออเอออ่า
ถูกไหมฮะมันจะมีช่องให้ใส่
เออ
เหมือนใส่โฆษณาได้
อ่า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 
ไอ้นี่ผมไม่รู้จริง
อ่าอันนี้มองไปภาพว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นนะ
ๆคาดเดาเอา
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ในฐานะสื่อมวลชนว่าเอ๊ะมันมีโอกาสที่จะไป
เออ
synergy หรือต่อยอดกันในอนาคตหรือเปล่า
เอออ๋อเหมือนเหมือนเหมือนตู้ที่ออกตั๋วจ้ะ ที่ SKY เขาทำไม่อยู่อะเวลาเราเข้าไปเนี่ยไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์
คล้ายๆอ่า
ถ้าเราไม่ต้องโหลดของถูกไหมฮะก็ไปกดที่ตู้ของ
ครับ
เอ โอ ที ที่เขามีอยู่
อ่าถูกต้อง
เฮ้ยนั่นโฆษณาก็ลงได้นี่
ก็ลงได้เหมือนกัน อ่า
อ๋อเอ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 อเขาท่าเขาท่าไอเดียนี้น่าสนใจ
นะครับหรือคอมเซเว่น เองอย่างที่บอกว่า SKY เองเขาก็ให้บริการในเรื่องของแอปพลิเคชัน
ครับ
ในเรื่องของระบบ
อืม
ต่างๆในสนามบินเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ใช่
ที่นำทำเขาเรียกนะเป็น smart
ครับ
smart city
อืมอืม
ในสนามบินต่างๆเนี่ยก็โอกาสจะมีการ
อืม อืม
พัฒนาหรือต่อยอดหรือหรือนำอุปกรณ์ต่างๆของ
อืมอืม
คอมเซเว่น ไปไปใช้หรือเปล่า
อ่าเอออาจจะมันเชื่อมโยงกันได้นะ
อ่า
เออนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ถ้ามุมมองจาก ตัวของ พี พี นะ
ครับ
อ่าถ้าเชื่อมโยงกับ พี พี น่าสนใจ Synergy นะครับแต่ว่าทั้งคุณปรินทร์และคุณสุระนี่ผมไปดูแล้วเขาก็ถือหุ้นตัวสกายเดิมอยู่บ้างบางส่วนนะเพราะฉะนั้นเขาได้สองสอง
อืม อยู่แล้วใช่ไหม อ่า
สองเงื่อนไขนะ
ทั้งอาร์โอ
เงื่อนไขของอาร์ โอ ด้วย สิบสาม
ครับ
บาทถูกป่ะฮะแล้วก็
ครับ
พี พี สิบหกบาทแปดสิบโอ้โหตัวนี้ซื้อไปยังไงก็กำไรเพราะราคากระดานยี่สิบสี่
อื
บาทถูกป่ะฮะยี่สิบสี่
ม อืม
บาทกว่าๆนี่โอ้โหกำไรเกือบสิบบาทแล้วนะ
แล้วแล้วในวันศุกร์เนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีอาการเหมือนสลัดด้วย
อ๋อสลัด <laughs> นี่ก็สลัดเมาเลย
<laughs> เรียก อาการเหมือนแบบว่า หุ้นพยายามจะลง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันเกิดแรงเทขาย
อ่า
สุดท้ายก็มีใครก็ไม่รู้แหละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มารับแล้วดันราคากลับขึ้นไป
อ๋อที่เขาบอกว่าปรากฏการณ์สลัดเมาใช่ไหม หรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
เอออันนี้เขาที่เขาเรียกอย่างนั้นนะฮะเออก็ว่ากันไปอันนี้ในแง่ของการเพิ่มทุนนะครับเอาละฮะแต่ว่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานกันบ้างฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทางทีมงานของข่าวหุ้นธุรกิจเองก็สอบถามกับทาง ซี อี โอ ของทาง SKY เลยนะครับคุณสิทธิเดชมยลาภก็บอกว่าไอการเพิ่มทุนในครั้งนี้นะฮะเพื่อเป็นการขยายธุรกิจนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยตัวของ
เป็นไงฮะ
SKY เนี่ยมี backlog หรือว่างานในมืออยู่นะครับ สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
ครับ
แล้วก็ปีนี้นะครับคาดว่าจะมีงานใหม่เพิ่มเข้ามาอีกประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพราะฉะนั้น SKY จึงต้องเสริมสภาพคล่องในการดำเนินงาน
อืม
อันนี้ก็เป็นที่มาของการเพิ่มทุน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทในครั้งนี้นะครับแล้วก็มองออกไปอีกข้างหน้านะครับทางคุณสิทธิเดชเองบอกว่าคาดการณ์ว่าผลประกอบการในปีนี้นะครับของ
ครับ
SKY เนี่ยจะเติบโตไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผลมาจากโครงการหลักที่จะสร้างรายได้และกำไรอย่างชัดเจนโดยงานบริการตรวจสอบเอ่อตรวจสอบและคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้าเอ่อหรือว่าตัวของ เอ พี พี เอส เนี่ยครับในสถานการณ์ในท่าอากาศยานถือว่ามีการฟื้นตัวตอบรับกับนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็สอดคล้องกับเมื่อเช้านี่นะที่ที่ดอนเมืองก็มี
อืม อ่ะใช่
มีเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะของจีนนะครับ
มาแล้วแล้วยังมีที่สนามบินภูเก็ต
อือฮึ
ภูเก็ตก็แว่วๆว่า
อือฮึ
อ่าก็มีคนมาเยอะเหมือนกัน
อ่ามาเยอะเหมือนกันอ่าครับ
ครับ แล้วก็มีที่เชียงใหม่อีก
ก็มาเยอะเหมือนกัน
อืม
อ่านี่เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มีการคาดการณ์ว่าปีปีนี้นะผู้โดยสารอาจจะเดินทางเข้าออกนอกประเทศนะครับเข้าออกของประเทศไทยเนี่ยครับเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนต่อวันหรือเติบโตประมาณ
อื
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ม
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนั่นเอง อันนี้เป็นการประเมินของคุณสิทธิเดชมายลาภนะครับ
ครับ
และก็มีอีกไฮไลท์หนึ่งครับผมว่าน่าสนใจนั่นก็คือธุรกิจที่ให้บริการภาคพื้นอากาศยานนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ ตัว เอ โอ ที เนี่ยเขาจะมีการประมูล การให้บริการภาคพื้นเนี่ย ของสุวรรณภูมิ
อ่า
อีกไม่นานเนี้ยจะมีการประมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ
ครับ ครับ
SKY เนี่ยเขาก็มี พันธมิตรเป็นพันธมิตรของ เอ โอ ที อยู่นะครับ
อืม
ในนามของบริษัทที่ชื่อว่าบริการภาคพื้นอากาศยานไทยจำกัดหรือว่าออสการ์
ออสการ์
อ่าออสการ์เนี่ยคือ SKY เนี่ยไม่ได้ถือตรงโดยออสการ์นะครับแต่ว่าไม่ได้ถือตรงในออสการ์โดยตรงแต่ว่าเขาถือผ่านบริษัทลูกของเขาอีกทางหนึ่งแต่มันจุดเชื่อมโยงกันนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยดูแล้วเนี่ยโอกาสสูงครับคุณจตุพรครับ
ลูกอีกทีหนึ่ง อืม
เอ โอ ที มีบริษัทลูกที่ชื่อว่าออสการ์ประมูลงานภาคพื้น การบริการภาคพื้นของ เอ โอ ที เอง
อืม
โอกาสสูงไหมลูกเข้าประมูล
อ๋อ
ในบริษัทแม่ งานของแม่
แล้วอย่าลืมว่ามันมีอีกหลายอีกหลายท่าอากาศยาน
อ่า
ที่เป็นท่าอากาศยานนานาชาติ
ใช่ใช่นะฮะผมว่าถ้าเข้าได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าอย่างทาง
อ่า
คุณสิทธิเดชเองบอกว่าเข้าแน่นอนนะฮะเตรียมประมูลแน่นอนแล้วก็คาดว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนอ่าเนี่ยถ้าได้มาโอ้โหมันสร้าง
ครับ อืม
value ให้กับตัวของ SKY ได้อีกไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วก็สร้างความกระชับ กระชับมิตรระหว่างตัวของตัวของ SKY และ เอ โอ ที ได้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับอันนี้ก็น่าติดตามดูนะฮะ
ซึ่ง ปัจจัยที่จะทำให้เป็นปัญหากับ
ฮะ
SKY จริงๆก็คือปัญหาเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนี่แหละ แต่ถ้าเกิดดูตอนนี้แล้วเนี่ยคงไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง
ครับ ใช่ใช่
เพราะอย่างที่บอกว่าเราเองก็ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว
อืม
แล้วตอนนี้ทุกประเทศเนี่ยเปิดกันเต็ม steam ละ
อืมอืม
รวมถึงจีนที่ถือว่าเป็นเหมือน เหมือนอ่าถ้าเรียกภาษาชาวบ้านคือ
อืม
หัวโบราณ
ครับ
ก่อนหน้านี้คือปิดเมืองมาตลอดนะ
อ่าอ่าอ่าใช่
จนสุดท้ายมันต้องถึงเวลาที่ต้องเปิดละ
ครับ
ทุกคนต้องกลับมาใช้ชีวิตตามปกติก็เลยเป็นที่มาที่เราเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
จากจีนที่หลั่งไหลออกนอกประเทศกัน
อืม
มาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและไทยเองก็เป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางสำคัญ
ครับ
นะครับของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมาบ้านเรา
อืม
นะครับก็เดี๋ยวรอดู
อืม
ว่าจำนวนนักเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นจะสร้าง ผลตอบแทนนะครับรวมถึงกำไรให้กับทาง SKY
อืม
สอดคล้องกับราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นหรือไม่
อืม อ่าแต่ที่แน่ๆใครถือหุ้นวันศุกร์เนี่ยที่ที่เขาตอนเขาสลัดแล้วเราเราเราสลัดไม่หลุดเนี่ยนะ
อืม โอ้นี่ไง ครับ
โอ้โหหกบาทนะไอ้หกเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ที่เขาลงมาเยอะ
เออ
วันศุกร์นี้ลงมาเยอะ
เออเดี๋ยวดูนิดหนึ่ง
จนคิดว่าจนเราคิดว่าเอ๊ะราคาหุ้นจะไดลูท
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ตามราคาที่เขาเพิ่มทุน
อ๋อ อ๋อเมื่อวันศุกร์เขาลงไปสิบแปดบาทสี่สิบเลยนะ
ใช่เกือบเกือบจะถึงราคาที่เพิ่มทุน
ต่ำสุดนะ อ่า
พีพี
อ่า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 
ให้กับสาม สามรายใหญ่
โอ้อันนี้ไปกลับเยอะนะเพราะลงไปสิบแปดบาทสี่สิบใช่ไหมเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมฮะแล้วกลับมาปิดที่ยี่สิบสามบาท
ครับ อ่าถูกต้อง
ไอ้ยา ใครขายเนี่ยตอนนั้นบอกเสียของนี่ใช่ไหมฮะทำหมูหกใช่ไหมฮะ
แต่ว่า แต่ว่าวันนี้
เออ
ใครที่ที่มาเก็งกำไรหุ้นของ
อ่าฮะ
SKY วันนี้ก็
ครับ
ราคาก็บวกขึ้นไปอีก
อืมนะฮะ
อ่ะก็เดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับหุ้นของ
ครับ
SKY